สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง FIGHTERYYY นะคะ ทุกคนเคยไปดูดวงกันไหมคะ ไฟเชื่อว่าคนที่ดูไฟเนี่ยเกือบจะแบบ 50% เลยมั้งที่เคยดูดวงกับไฟ แล้วก็เคยไปดูดวงกับหมอที่อื่นมาด้วย วันนี้ไฟก็เลยจะมาแชร์เกี่ยวกับประสบการณ์สนุกๆที่ไฟเคยไปเจอมาเวลาไปดูหมอดูค่ะ และเราก็เลยจะไปพูดถึงหมอดู 4 ประเภท ที่เราจะชอบไปเจอกันเวลาเราไปดูดวงค่ะ
ดูเรื่องการงานอยากรู้ว่าแบบจะแบบได้งานไหม
จะดูฐานดวงปะไม่ดูละไม่ต้องโอเคโอเคโอเคได้
ไม่ต้องไม่ต้องดูเป็นเรื่องเรื่อง
โอเคนะ สับไพ่ตามแต่ใจจะปรารถนานะลูกนะ ช่วงนี้การงานของหนูนะ ถ้าพูดถึงไพ่ <coughs> ใบแรกนี้บ่งบอกถึงความสำเร็จขออนุญาตนะจ๊ะ The Hermit ที่เป็นไพ่นักบวชเนี่ยเทียบกับ <coughs> ไพ่ไม้เท้าแล้ว การงานของหนูนี้ <coughs> ขออนุญาตจ้ะ ขออนุญาตนะจ๊ะ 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 ช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวเสาร์เข้าครอบงำนะ เป็นช่วงที่ อายุ 15 เนี่ยอาจจะเป็นดาวเสาร์ตก พอดาวเสาร์ตกเนี่ยจะเป็นสิ่งโชคร้ายที่เข้างามเข้ามา
ครับ
เข้าใจใช่ไหม
ครับเข้าใจครับ
2-3 ปีที่แล้วเนี่ยตีกันบ่อยใช่ไหม ผู้หญิงเนี่ยเป็นคนจมจ่อมในเรื่องของความรัก เกือบจะเลิกกันหลายรอบแล้วในเมื่อ 2-3 ปีที่แล้วเนี่ยถูกไหม การเดินทางคู่กันเนี่ยถือว่าแบบอยู่บนความยากลำบาก แต่ว่า The Magician ขึ้นช่วงนี้ทำงานด้วยกันหรือเปล่า
ค่ะ
ก็ว่าอยู่เป็นช่วงที่แบบทำเงินทำทองคู่กันนะ ทั้งสองคนเนี่ยก็จะแบบช่วยเหลือค้ำจุนกันไป ผู้ชายเนี่ยมีประวัติหรือเปล่า ไม่เป็นไรนะถือว่าอดีตที่ผ่านไปแล้วก็ขอให้ผ่านไป ส่วนผู้หญิงเนี่ย ก็ยังยึดติดกับความรักเป็นคนที่ไม่ออกไปไหนไม่ออกห่างจากความรักถือว่าดวงสมพงษ์กันจะทำให้แบบเชิดชูหนุนนำกันไป โอ๊ย สุขภาพในช่วงนี้ ดูจากม่านหมอกดำที่เคยคืบคลานเข้ามาแล้วเนี่ยสุขภาพในช่วงนี้แย่มีแต่เรื่อง ระวังเรื่องอุบัติเหตุด้วยระวังนะเนี่ยเขาบอกว่าหนูเนี่ยนะอุบัติเหตุยังไม่พอนะจะเรียนไม่จบเนี่ยระวังไว้เลยนะคนที่คบอยู่ด้วยเนี่ยระวังเรื่องท้องก่อนแต่งไปทำอะไรไว้หรือเปล่าเนี่ยนอกจากท้องก่อนแต่งแล้วเนี่ยเงินทองจะเสียหลายเลยเนี่ยเสียหายออกไปหมดเลยอย่านะอย่าไปที่แถวแม่น้ำนะระวังจะเจออุบัติเหตุเกี่ยวกับเรื่องทางเดินเรือตกน้ำขึ้นมาเนี่ยตายได้เลยนะ และนั่นก็คือทั้งหมดของวันนี้นะคะทั้งหมดนี้นะคะก็เป็นแม่หมอทั้ง4แบบที่ไฟเนี่ยเคยมีประสบการณ์แล้วก็เคยไปเจอมาแต่ถ้าใครเนี่ยมีประสบการณ์เกี่ยวกับการไปดูดวงเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนะคะแล้วถ้าใครอยากให้ทำคลิปมูเตลูแบบนี้อีกก็อย่าลืมคอมเมนต์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งลิงๆด้วยนะคะจะได้แจ้งเตือนเวลาไฟลงคลิปใหม่ๆนะคะแล้ววันนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ